สวัสดีครับเพื่อนๆครับสาระดีๆ ข้อมูลดีๆ วันนี้ครับ การดูแลตัวเองอย่างไรครับ ไม่ให้เกิดไขมันในช่องท้องครับเพื่อนๆครับ ผมได้เอกสาร มาจะมาเล่าให้เพื่อนๆอ่านให้เพื่อนฟังว่า มันดีมากๆอย่างไรและมีประโยชน์อย่างไรกับเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังนะครับ เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเพื่อนๆ การดูแลตัวเองอย่างไรเพื่อป้องกันการเกิดไขมันในช่องท้องนี่ไงครับเพื่อนๆครับมาดูนะครับ <coughs> พฤติกรรมของคนเราเนี่ยครับมีโอกาสที่จะเกิดไขมันในช่องท้องมากแน่นอนครับเพื่อนๆ เนื่องจากอาหารมักมีส่วนผสมของน้ำตาลใช่ไหมครับ รับประทานอาหารแปรรูปมากขึ้น มีความเร่งรีบ มีความเครียด ขาดการออกกำลังกายนี่แหละครับสำคัญมากเลยครับ ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้ครับส่งผลอย่างมากในการเพิ่มการอักเสบ เสียสมดุลจุลินทรีย์และนำมาสู่การเกิดไขมันในช่องท้องครับเพื่อนๆในปัจจุบันยังไม่มียารักษาเฉพาะสำหรับการลดไขมันช่องท้องนะครับ เพราะนั้นแล้วมาดูครับเพื่อนๆการดูแลและป้องกันแบบองค์รวมคือการปรับพฤติกรรมในการใช้ชีวิต ได้รับสารอาหารที่เหมาะสม และดูแลลำไส้ จะช่วยป้องกันสาเหตุของการเกิดและเป็นตัวดูแลแบบยั่งยืนที่สุด นี่ไงครับเพื่อนๆที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับ แบบที่หนึ่งครับเพื่อนๆปรับสมดุลจุลินทรีย์ ก็หมายความว่าไงครับ โดยเพิ่มอาหารที่หลากหลายผักและผลไม้หลากสี จะช่วยเพิ่มหลากหลายของจุลินทรีย์ เพราะว่าการเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีนะครับเพื่อนๆครับจุลินทรีย์ดีๆนี่นะครับเรียกว่าโปรไบโอติกนี่นะครับและอาหารของจุลินทรีย์ก็คือพรีไบโอติกนี่ครับเพื่อนๆจะช่วยให้จุลินทรีย์ที่ดีเติบโตส่งผลต่อการลดไขมันช่องท้อง นอกจากนี้ยังมีประโยชน์ในการช่วยกระบวนการสร้างการอักเสบในร่างกาย นี่ไงครับ มันสำคัญมากๆเลยครับเพื่อนๆ มาดูส่วนข้อที่ 2 ครับ <coughs> ว่าเราจะดูแลอย่างไรเพื่อป้องกันการเกิดไขมันในช่องท้องนะครับ ข้อที่ 2 คือปรับอาหารครับ ควรหลีกเลี่ยงน้ำตาล สารให้ความหวานและไขมันที่ทำให้เกิดการอักเสบ ควรเพิ่มไขมันชนิดดีเช่นอะโวคาโดหรือน้ำมันมะกอก เสริมด้วยอาหารที่ช่วยเสริมจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้เช่น กระเทียมหัวหอม หน่อไม้ฝรั่ง นี่ครับ ปรับอาหารแล้วนะครับ มาดูส่วนที่ 3 ครับ ข้อที่ 3 ครับเพื่อนๆ เสริมด้วยโพสไบโอติกครับเพื่อนๆ เนื่องจากปัจจุบันมีการศึกษาเรื่องของโพสไบโอติกสายพันธุ์ต่างๆ ที่ช่วยให้ลดไขมันในช่องท้องได้ และพบว่าจุลินทรีย์โพสไบโอติก จุลินทรีย์ที่ไม่มีชีวิตนะครับ ก็คือ HTBPL 1 นี่นะครับ มันช่วยลดไขมันและสะสมช่องท้องและรอบเอวได้อย่างมีนัยสำคัญครับเพื่อนๆ นี่ไงครับ 3 ข้อที่ผมมาเล่าให้เพื่อนฟังว่า มันเป็นตัวช่วยดูแลในการลดไขมันในช่องท้อง บอกมาแล้วนะครับว่าหมอไม่มียาไม่มีอะไรที่จะรักษาการลดไขมันในช่องท้องได้ นอกจากเราปรับตัว 3 ข้อที่ผมเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆลองฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่ามันมีประโยชน์สำหรับตัวเราอย่างไรครับ เพื่อนๆอาจจะหาหนทาง อาจจะหาแนวทาง หรืออาจจะหาข้อมูลที่ เอ๊ะทำไมว่า ก็เรียกว่า พุงหมาน้อยอะไรทำนองนี้ครับเพื่อนๆมันไม่ค่อยลด พุงหมาน้อยทำไมไม่ยุบ เอวทำไมไม่ยุบแบบนี้ครับเพื่อน นี่ครับผมมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง มีโพสไบโอติกนี้ครับ มันน่าสนใจนะครับ และเราจะสามารถที่จะดูแลตัวเองด้วยได้ด้วยตัวเราเองครับเพื่อนๆฝากไว้คลิปสั้นๆดีๆแบบนี้กับ ธงชัยบัวแยมครับมาแบ่งปันข้อมูลผ่าน ช่องรายการ ธงชัยขอหัวใจรัวๆนะครับ